ยก เอาเหวี่ยงมานี่เหวี่ยงมา เหวี่ยงซ้าย ยกยก <laughs> เอาเหวี่ยงมา ไอ้ดึงมาไหนอะก้อนอะเตี้ยโตรช่างซีเนาะเหวี่ยงมา เหวี่ยงมาเหวี่ยงมาก้อนลง อุ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วอุ้ยรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้อง มันต้องใช้เสียงหน่อย งานแรกงานแรก <laughs> รุ่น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  เดี๋ยว เอ้ยลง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  ลงไม่ต้องยืดลงเลย ก้มเลยก้มเลย ไอ้ก้อนดึงยาวไง หดเข้าหดเข้า เอ้ยเอาอันนี้ออกไอ้ก้อนเดี๋ยวก็ทับแหละเดี๋ยวโน่ ให้มันอยู่ตรงกลางนี่เอ้ยขยับมานี่ ยกยกก่อน เอาหดไปโน่นหดไปโน่น หดไปหาหัวนะยก ยกสูงยกสูง ยก แล้วก็ย่อน ยกแล้วก้มยกแล้วก้ม ยกเอ้ยเวียงมานี่ว่ะเอ้ย เวียงมานี่ เวียงมานี่เวียงมานี่ กลางนะก้อนเอ้ยเวียงให้มันเข้ากลางนะ เวียงมานี่คริส มานี่ อีก อีก เอาวาง วาง นี่ละ เดี๋ยวเอาสเตรัสไอ้ก้อนเอานี่ออก นี่ เริ่มเข้าทางแล้วป๋า <laughs> ลุ้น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  เนี่ยทางน้อยมึงยกเคลี้ยงไงเรื่องมึงไป ไอ้ตัวใหญ่ได้ผ่านพ้นแล้ว ต้องเรียนรู้ครับยังไม่เข้าใจระบบดี อันนี้ก็คือ ลอง งูงูปลาปลาเขาว่างูงูปลาปลา อะไรก็ตามถ้าเรามีเป็นของตัวเองแล้วนะครับมันจะเรียนรู้และมันจะสอนเราเอง อย่างไมโครนี่เราก็ไม่เคยที่จะได้ขับกันนะครับแต่ว่าก็ขยับหาไปเรื่อยๆ แต่ทุกวันนี้เราก็ถือว่า ฝีมือเราก็ไม่น้อยกว่าใครครับนี่ อันนี้ก็โอเค วางจุดศูนย์กลางครับเดี๋ยว เอาเกาะมาเกาะไอ้ทางเล็กมา ไอ้มีเคนแล้วอยากจะไปยกอีกว้ายนี่ อ้าว ว่ามันดีอย่างนี้เองครับนี่ไอ้รถประเภทนี้นี่ แจ๋วครับ รถอเนกประสงค์ครับ นี่รับคนย้ายได้ ย้ายเครื่องจักรได้ย้ายสิ่งของได้ โอ้ถือว่าตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ครับ นี่ให้ดู แบบรวมๆเลยครับ ล็อกให้มันดีล็อกให้มันดี ก่อน อันนี้วางแนวขวางได้นะครับถังมันเล็ก หดเลยหดเลยยกแล้วหดเลย ก่อน ต้องไปทำสีใหม่อีก
ครับ
ครับ
ลงสีไอ้ลงสี
สีบอลน่ะ
รองพื้นตอนนี้ครับ
อ๋อ
กันสนิมเลย
กันสนิม
ครับ
กันสนิมแล้วก็สีบอล
แต่ก่อนผมก็เฮ็ดหลังคาเขา
อ๋อ
มันหยุดมันพัฒนาไปแล้วมันก็ ว่านั่นก็เลย
ครับ
มัน เพราะเจ้าของใหม่เขาจะมาด้วยก็เลย <laughs> เจ้าของใหม่เขาจะมาก็เลย
เอ้ย วางขวางด้วยครับวางขวาง ยกยกยก ยกแล้วหดยาวมาอีกหน่อยนึง เอ้ยให้มันยาวมาหน่อย ก๊อบชี้บอกมัน ยื่นยื่น แม่เริ่มเข้าที่เข้าทางครับ ไอ้เร่ๆก็ใช้เสียงหน่อยครับ เนาะ
เอามาวันแรก
เอามาวันแรกครับได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว เอ้ยวางขวางยาวๆมาหมุนมาหมุนมา อีก อีก เอาอีก ลงลง ลง ลงลงลง ลงเลย เดี๋ยว เอาอีกลูก
โอ้ยอุปกรณ์ครบเลย
<laughs>
เนาะ เนาะ อุปกรณ์ก็ครบกัน
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อ่า
อู้ถ้ารถแบบนี้ไม่มานี่เสร็จเลยเอาไปยาก
ยากคือกัน
ครับยาก อันนี้อุปกรณ์เราครบครันเนี่ยนี่ผมกล้าซื้อถ้าไม่อุปกรณ์ถ้าเมาเข้ามาผมก็ไม่ได้มาเอาหรอก ยิ่งมันบวกค่าขนส่งนี่ก็เกือบหมื่นสองหมื่นแล้วนะใช่ไหมล่ะ
เขาจะคิดถึงกัน
นั่นแหละอันนี้เลยมันอุปกรณ์เราครบเลย มันเลย
อะไรมันก็เลยง่ายไปหมด
ครับมันก็เลยง่ายไปหมดเลยก็เอาตัดสินใจเอา อันนี้
เยอะเลย อุปกรณ์ครบอันไหนก็คล่องเลยวันนั้นคล่องเลย
ครับ คล่องไปแล้ว ไม่มีอะไรยากสำหรับเราแล้ว
คล่องงานต่อไปก็คล่อง
ครับ นี่
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยทีนี้
นี่นะถ้าทำแล้วทำไม่ถึงเนี่ย
ไม่ถึงไม่ต้องทำ <laughs> ผมกล้าทำเพราะอะไรไอ้โน้นลูกชายคนโตนี่คนเล็กมันช่วยกัน
ช่วยกัน
มันไม่ใช่เกี่ยงกันหรือว่าต่างคนต่างทำมาหากิน
ทำอย่างเดียว
อันนี้คือไปพ่อไปทางไหนลูกมันจะไปด้วย นี่ก็เลย ไม่กลัว
แม่บ้านผมบอกโอ้เด็กน้อยมันคือเก่งแท้ เงินเก่งแท้โอ้โหใจ
<laughs>
โอ้มันอยู่ที่ใจเลย
ครับ ผมพาทำงี้แหละ แต่แม่บ้านผมจะใจไม่ถึงเท่าผมหรอก
เนี่ย
ไอ้พวกนี้ใจถึงเท่าผมหมดว่ะ
โอ้ได้ใจพอเลย
แม่บ้านคือเขาใจไม่ถึงแต่เวลามันฉุกเฉินยิงเขาจะตามผมหมดนี่นะครับ นี่
เพิ่งหัดขับครับขออภัยด้วย วันแรก
อันแรก
ขับได้ก็เก่งแล้ว
ขนาดนี้โอ้โหขนาดนี้ขนาดนี้ยังโอเคเลยเนี่ย
มัดให้มันดีเนอะไอ้นู่นมันมีตัวเกาะด้วยนู่นน่ะ ปั๊มก็โอเคครับไม่มีรอยเยิ้มรอยอะไรเดี๋ยวไปล้างไปเช็ดไปขัดให้สะอาด แป๊บอะไรเราก็เอาไปนะครับนี่แป๊บ นี่ระบบ ส่วนเรื่องสีนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เราจะไป พ่นกันสนิมแล้วก็ ทาสีใหม่ สวย ใหม่เอี่ยม อันนี้จะยกแบบไหนอาจารย์
โอ้ยยกได้มันไม่ใช่ปัญหาหรอก
เดี๋ยว อันนี้มัดนี่เลยอาจารย์นี่เนี่ยมัดนี่เลยมันก็ไปแล้ว
ก็ไอเดีย
เดี๋ยว
นี่มันต้องรอนี่ก่อน นี่
ไม่ต้องรอไอ้นี่อันนี้มันไม่เกี่ยวนี่
เดี๋ยวลงก่อนลง
เออมาเอาไป
เอ๊ะมันไม่อยู่
ยก
นี่อาจารย์ชัย บอกว่าให้เกาะข้างล่างนะ
เก๊กจาน
<laughs>
เก๊กอาจารย์
ระวังเด้อหลุดมานี่ เดี๋ยวเราถอยห่างหน่อย เพราะว่าคนควบคุมเครนนี่มันประสบการณ์แค่10 นาที นี่
เอาอีกแล้ว
ราคาคุยมันมาแล้ว
นี่แหละ
อ่ะ
เอาอีกแล้ว ว่าผลสุดท้ายก็มาว่าผมเหมือนเดิมเลย
<laughs> อันนี้ตั้งเลยเด้อ แจ๋วแจ๋วครับ โอ้ยมันสมบูรณ์แบบครับ นี่ โอ้ต่ำๆเลยโยกไปนู่นน่ะนะ เอา เอานี่พี่น้อง เครื่องจักรพร้อม นะครับ นี่รับขนย้ายครับ ถือว่าประสบการณ์ก็เดี๋ยวจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับแต่เราก็จะไม่ประมาทครับ แต่เดี๋ยวงานมันจะสอนเราเองครับ ตั้งไอ้ก้อนตั้งข้างหลังนั่นแหละเอายางออกดิ ตั้งต่อจ่ายถังนั่นแหละ ก้มลงก้มลง ก้มลง หมุนหมุนขวาหมุนขวา หมุนขวา เอาวางลง เอาให้ตรงด้วยก่อนเอาให้ตรง อันนู้นยกขึ้นเลยกบ เออ เดี๋ยวรัดรวมเลย นี่3 ถัง กับ2 หัวจ่าย2 หัวจ่ายกับ3 ถังครับนี่ขึ้นแล้ว
ยื่นมาเลย
เอ๊ะถอยมาถอยมาตั้งลำไหม ไอ้นี่ไม่ต้องยันขาหรอกมันเบานิดเดียวถอยมาเอาเก็บขาเลย
ไอ้เก็บขาแล้วมันต้องนั่นหรอก
เก็บขาหมดเลย มันแค่นิดเดียวเอง แล้วก็ถอยมา
มีสายรัดไหมล่ะ
มีสาย มีสเตย์มีอะไรด้วย
เก็บขามาเลย
ก้อนเอาฝาปิดไว้
เดี๋ยวมือก่อน
ฮะ
ขึ้นแล้วก็ขึ้นมา
อย่าให้มันโดนระบบมันเด้อไอ้ดิจิตอลเนี่ยมันตัวเสี่ยงเลย เออเนี่ยคล้องตรงนั้นแหละ มันหดมันงอมันอะไรของมันได้เยอะหน่อยแบบนี้เนาะ
มันง่าย
อย่างเครนนี่มันตรงเนาะมันตรงอย่างเดียว
มันง่าย
เออ
ง่ายกว่า
ง่ายกว่ารถเสียเจนเยอะ
เออ ไปพูดให้เขาด่าอีกแล้ว
ไม่ใช่แล้วครับมันไม่ใช่
ใช่ อันนี้ปั๊มนู่นมันเดป่ะ ฮะ อันนี้ปั๊มอะไรนะตอนนั้นว่าปั๊มนี่ด้วย
ว่าอันนี้ตั้งหากอันนี้ตั้งหากอันนี้ตั้งหาก
ฮะ อันนี้ปั๊มดูน้ำมันอ่ะ
อันนี้ปั๊มดูดน้ำมันก็อันนี้ตั้งหากครับ
โอ้จะหาอะไร
อันนี้ผมลงทุนต่างหาก
มันก็ต้องใช้นะป่า
มัน
เย้ตอนนั้นก็บอกชี้มาจนหมดนะ
โอ้ย แต่ถังอันนี้มันไม่ใช่ครับ
เอ๊จนบอกว่า เนี่ยปั๊มนี้ด้วยแหละ ก็มันต้องใช้ไปดูไปชายนะ
มันไม่ได้ครับผมลงทุนไปอันนี้มันก็ต้องไปซื้อไอ้นี่ก็มอเตอร์ ก็คือเป็นคู่ปั๊มเลย
เย้ ตอนนั้นก็ชี้จนไอ้นี่ปั๊มนี่แล้วก็ถังสาม
บอยแต่ เป็นถังเป็นถัง สามถัง
แล้วก็หัวใจ อันนี้เลยป้าอย่าอุ้ยทำบาปลูกหลานเนาะ
ไม่ได้หรอกครับวันนี้ มันผมลงทุนตั้งหากกันเนี่ย
โอ้ยตายเลยนี่ว่าไม่ได้นี่อีกตอนแรกนี่ ก็บวกทางปั๊มอะไรก็คุยกันจน
มัน <laughs> บอกว่าผมพูดสามถังอ่ะแต่ถังที่สามเนี่ยหมายความว่าไอ้
สามทางแล้วก็ไอ้ปั๊มจ่ายน้ำมันนี่
อันนี้ตั้งหากครับอันนี้ตั้งหาก อันนี้ผมลงทุนไป3,000
ตายเลย
กว่าบาทครับ
โอ้ย
เพราะว่าต้องไปซื้อตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ครับมอเตอร์
เพราะว่ามันก็ต้องไปดูดน้ำมันออกน้ำมันเข้าน้ำมันออกอยู่นั่นนะ มันต้องใช้นะป๋า
<laughs>
อย่าทำบาปลูกหลานวะ
โอ้ย
ไม่ไปมันจะได้ไปใช้มันคู่กัน
โอ้ยมัน
อีหนอ ผมก็ว่านี่ก็นี่ปั๊มนี่อันนี้ถังสามแล้วก็ไอ้หัวจ่ายสอง
อันนี้
ก็เนี่ยมันอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ผมอันนี้ไม่ได้คุยครับผมชี้แต่อันนี้ครับ
เมื่อเช้ามาก็ยังคุยกันอยู่
เพราะอันนี้ตั้งหากครับเพราะผมไม่ได้ชี้ตรงนี้ตั้งแต่นี้ผมชี้อันนี้
ให้ไปเถอะไปอย่างนี้เลยป๋าก็หยุดแล้วก็ให้ลูกหลานเอาไปโตไป
ว่ามัน ว่า
มันต้องใช้คู่กันนะป๋าก็เหมือนป๋าใช้อ่ะ
มัน 2,000เนี่ยครับค่านะครับ 2,000
อุ้ยอย่า 2,000เลย
ผม เอาไปให้เขาทำตัวนี้เนี่ยจริงๆครับนี่ปั๊มมันเป็นปั๊มมันหายากด้วยว่า
เดี๋ยวเอา52,000ก็เท่าเดิมแล้วมันต้องลดดอกแค่นั้นแหละป๋ามันผมว่ามันในนี่แหละ
โอ้ย
จนลูกจนมันยกไปน่ะเนาะ
โอ้ย
เนาะ
แล้ว
อุ้ย
ไม่ใช่หรอกครับ
ให้มันนี่ไป
ไม่ได้ครับเพราะว่าผม ฉีดมา3,000 ฉีดมาตั้ง3,500เนาะ
อีหนู
มันเหมือนหัวใจเลยครับ
ก็นั่นแหละมันเป็นหัวใจอะไรผมเอานู่นไปไม่นี่ไม่ไปผมจะไปใช้ยังไงล่ะ
มันเหมือนหัวใจเลย มันใจ เพราะอันนั้นมันตั้งหากอยู่แล้วครับอันนี้มันนอกประเด็น
ไม่มัน ก็ตอนมาดูกับนี่ไอ้นี่หัวใจนี่แล้วก็ถังสามแล้วก็ไอ้นู่นสอง
ผมไม่ได้คุยอันนี้คุยแต่ถังสามถังก็หัวใจสองหัว
ไปให้ไปแล้วเดี๋ยว52,000 แล้วเดี๋ยว
มัน ไม่ได้หรอกครับไม่ได้
มันจะได้นี่ไปให้มันครบคู่มัน ไม่งั้นผมจะไปใช้ยังไงหนู ต้องใช้ดูใช้จ่าย
มัน
จะไปดูดกันยังไงนะไม่มีปั๊มอย่างนี้
อ๋ออันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเพราะว่านั่นมันต้องบอกหัวใจอยู่แล้ว
ไม่เพราะว่าผมต้อง
อันนี้ผมทำ
ผมลงถังใหญ่ไหม แล้วพอผมต้องเอาถังเล็กที่ขึ้นรถหกล้อ
เออ
แล้วผมก็ต้องเอาไปส่งหน้างานไง
เออ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไง
แล้วกัน ก็ใช่ด้วยก็ย้อนตั้งแต่ละผมก็จะค่อยว่า
เออ
มันในต่างหาก
นี่ต่างหากยังไงหนูก็คุยกันจนเนาะ
มันต่างหากครับเพราะว่า บ่ได้คุยตัวนี้ครับบ่ได้คุย
โอ
จริงๆครับ
้ตายเลยนี่
ไอ้ที่ถังสามหน่วยที่สามที่ผมพ่วงไปนั่นว่าอันที่จริงมันบ่ใช่แต่ว่าก็ว่าง่ายที่สุดแล้วก็คือผม
ตายเลยครับ
เสียเสียนก็ไอ้ตัวคนมาต่อราคาผมตกลงกันแล้วมันนั่นน่ะก็เลย
ไอ้ตัวนี้ละนี่
เอาไปแล้วอยู่เนี่ยเอาไปแล้วท่านจะเอาท่อได้ก็เอาไปแต่ว่า
ไม่ ต้องเอาอะไรต้องขุดเอาอะไรนี่นะต้องไปโตนี่
อ๋อแล้วแต่ เพราะว่าอันนี้บ่ได้ว่ากัน เพราะว่ามันเป็นชุดของมัน
ผมก็ยังคุยกันในคลิปอยู่ตั้งแต่แรกเลยว่ามันมีตัวปั๊ม
เพราะว่าตัวนี้
แล้วก็มี
มันตั้งหากครับมันตั้งหาก บ่ได้คุยกัน
ตายเลย ยกยื่นไปโน่นก่อนให้เครื่องไปทางท้ายก่อนเอ้ย เครื่องไปโน่นเครื่องไปโน่นโยกขวาไปโยกขวาไป ยกนิดเดียวแล้วก็ยกก่อนยกก่อน มันยกได้ เอาฝากติดตามครับ